ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย High School DxD เล่มที่ 14 บทที่ 2 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับหลังจากคลิปที่แล้วพวกอิเซได้ฝึกซ้อมกันเสร็จสิ้นหลังจากที่เขาได้พักหายเหนื่อยแล้วก็ได้เดินไปหากลุ่มของเลอาร์ต ในระหว่างที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ที่เลอาร์ตและคนอื่นๆกำลังอยู่อิเซก็กำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ในตอนนั้นอิเซเขาได้ศึกษาหลายสิ่งหลายอย่างมาตั้งแต่ตอนที่เขาได้กลายเป็นปีศาจชั้นกลางตัวอย่างเช่นปีศาจชั้นสูง72ตระกูลเสาหลักเกี่ยวกับสถานการณ์ของครอบครัว ลักษณะของแต่ละครัวเรือนและความพิเศษของพวกมันอิเซก็ได้เริ่มศึกษาเกี่ยวกับพวกเขาแล้วในรายละเอียดที่มากขึ้นกว่าเดิมเหตุผลที่อิเซได้ทำเช่นนี้ก็เพราะว่าความฝันของเขาก็จะเป็นปีศาจชั้นสูงซึ่งนั่นมันก็ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม ไม่เห็นได้ชัดว่าหนทางสู่การเป็นปีศาจระดับสูงก็ยังอีกยาวไกลและยากมากแต่มันก็กลายเป็นเป้าหมายที่ไม่สามารถประมาทได้เป็นไปไม่ได้อันขาด เรตติ้งเกมก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่อิเซจะต้องศึกษาด้วยเช่นกันมันมีอยู่หลายสิ่งที่อิเซไม่รู้แม้ว่าจะเข้าร่วมอยู่หลายครั้งตัวอย่างเช่นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆเกี่ยวกับการแข่งขัน และอิเซได้พูดออกมาว่าฉันคิดว่าเราก็จะถูกบอกกฎของเกมในวันที่พวกเรามีการแข่งขันอิเซก็พูดในขณะที่เขาได้เดินไปกับคีบะและคีบะจึงได้ตอบออกมาว่าอันที่จริงมันค่อนข้างที่จะหายาก โดยปกติแล้วพวกเขาจะบอกกฎของเกมก่อนที่จะส่งทั้งสองทีมลงสู่สนามหากว่าไม่มีสิ่งนี้คุณก็จะไม่สามารถสร้างกฎหรือว่าวิธีการใช้กับมันได้เลยบางทีพวกเขาก็อาจจะเห็นกลยุทธ์แบบที่ปีศาจหนุ่มสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการให้พวกเขาเข้าปะทะกันโดยที่ไม่รู้ตัวมันก็เป็นผลให้ฉันได้คิดว่าปีศาจหนุ่มที่สามารถแสดงศักยภาพที่เพียงพอก็คือกลุ่มซิตี้ หลังจากได้ยินเช่นนั้นเซนเวียก็พูดออกมาว่า พวกเราคือทีมกล้ามเนื้อและสมองแทนที่จะคิดลงมือทำทันทีและจบการต่อสู้ที่เหมาะสมกับพวกเรามากที่สุดเซนเวียได้พูดอย่างนั้นในขณะที่เธอกินโอนิกิริในขณะที่เดินมาเรื่อยๆคุณจะรู้ไหมว่าคนที่เป็นตัวอย่างนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากตัวของเซนเวีย แม้ว่าอิเซเขาจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่เขาจะสามารถบอกคนอื่นได้ ระหว่างที่กำลังเดินไปเรื่อยๆอยู่นั้นคีบะได้พูดขึ้นมาอีกว่าดูเหมือนว่าพวกที่อยู่ระดับสูงกว่าจะเป็นคนตัดสินใจแบบนั้นอิเซคุงปีศาจรุ่นเยาว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันที่พวกเราได้เข้าร่วมมีกฎเกณฑ์บอกกับพวกเราเอาไว้ในการแข่งขันจริงแมตช์อย่าง มาเอลปะทะลาโบลาสและกลุ่มของซิตี้กลุ่มของอากาเลสได้บอกกฎกับพวกเขาเอาไว้ก่อนการแข่งขันอยู่ 2-3 วัน หลังจากที่ได้ฟังคีบะกล่าวเช่นนั้นอิเซก็คิดในใจว่า ฉันไม่รู้ดังนั้นเซออสและซากิจึงได้มีการแข่งขันที่พวกเขารู้รายละเอียดเอาไว้ล่วงหน้า และต่อมาอิเซได้พูดออกมาว่าทำไมพวกเราถึงได้รับสถานการณ์แบบนั้น ซึ่งมันก็ทำให้พวกเราประหม่าและมันก็ไม่สมเหตุสมผลเลยไม่ยุติธรรม พออิเซได้บ่นออกมาเช่นนั้นคีบะก็พูดออกมาว่าสำหรับเกมแรกของพวกเราที่พบกับกลุ่มซิตี้พวกเราได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ล่วงหน้า แต่ว่าสำหรับการแข่งขันหลังจากนั้น มีข่าวลือว่าทีมที่อยู่สูงกว่าจะตัดสินใจ และจงใจที่จะบอกพวกเราว่าการแข่งขันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ พอได้ฟังคำอธิบายของคิบะอีกครั้งอิเซก็บ่นออกมาอีกว่า นี่เราเล่นอะไรกันเนี่ย อิเซเขาก็อยากจะร้องไห้ และคิบะก็พูดออกมาว่า ฉันก็ได้ยินมาว่ามีผู้ที่สูงวัยทำให้พวกเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติโดยเจตนา และฉันก็ได้ยินมาว่าพวกเขาพยายามที่จะมีทั้งสองฝ่าย ซึ่งได้รวมถึงพวกเราและกลุ่มของผู้เล่นที่เราจะต่อต้าน ที่พวกเราจะต่อสู้ด้วย ผ่านการเติบโตรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป และนั่นมันก็จะเกิดขึ้นจริง พอได้ฟังเช่นนั้นอิเซก็ตกใจ เหมือนกับที่คิบะได้พูด พวกเขาได้รับบางสิ่งบางอย่างผ่านเกมต่อสู้ และมันก็เกิดขึ้นระหว่างเกมหรือว่าหลังจากเกม สิ่งเหล่านั้นสามารถเป็นเหมือนเมื่ออิเซได้ปลุกพลังใหม่ของเขา และก็สามารถเชื่อมโยงกับการเติบโตของพลังเหล่านั้นในกลุ่มของพวกเขาได้ และอิเซก็ยังคงคิดว่าสามารถทำให้ชากิและไซออสบานผ่านการเปลี่ยนแปลงด้วยการวิวัฒนาการได้ ไม่บางทีสมาชิกกลุ่มของเกมอรี่ กลุ่มของซิตี้และบาเอล แต่ละกลุ่มจะมีการเติบโตที่พิเศษบางอย่าง เมื่ออิเซเขาเกิดความสงสัยเช่นนั้น เขาจึงได้พูดออกมาว่า นายกำลังจะบอกฉันว่าสถานการณ์อย่างกระทันหันแบบนั้น มันก็มีเกมที่จะทำให้พวกเราไม่รู้กฎ คือทำให้พวกเราเติบโตขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ เมื่ออิเซได้ถามเช่นนั้น คีบะจึงได้ขมวดคิ้วให้กับคำถามของอิเซ พร้อมตอบออกมาว่า นายก็สามารถพูดว่าใช่ และนายก็ยังคงสามารถพูดได้ว่ามันก็เป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะ นี่ก็อาจจะเป็นความคิดย้อนหลัง แต่ว่าพวกเราก็ได้เรียนรู้และสิ่งหลายอย่างผ่านการต่อสู้กับปีศาจรุ่นเยาว์ ใช่เขาอาจจะพูดถูก แต่อิเซก็รู้สึกเหมือนกับว่าถูกใครสักคนบังคับให้ทำตามใจชอบของพวกเขา และอิเซก็รู้สึกไม่สบายใจกับมัน และอิเซก็ยังคงเป็นเด็ก เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรแบบนั้น แต่อิเซก็รู้สึกไม่ดีอยู่กับมัน อยู่อย่างแน่นอน มันเป็นความคิดที่อิเซจะต้องต่อสู้ ในขณะที่มีความฝันอยู่ในปลายสาย แต่ว่าใครในหมู่ผู้สูงศักดิ์ก็ได้ทำอย่างนั้น คงไม่ใช่ท่านจอมมารเซอร์เซ็กแน่ๆ และอิเซก็ไม่คิดว่าคนคนนั้นเขาจะทำอย่างนั้น แล้วมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ผุดเข้ามาในความคิดของอิเซ คือท่านจอมมารอาจกะเบลเซบับ อิเซได้ยินมาว่าเขาก็ได้สร้างทฤษฎีพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังของเกมจัดอันดับ และก็ยังคงมีนักวิจัยด้านเทคนิคจำนวนมากที่อยู่ในกลุ่มของเขาด้วย และถ้าเป็นคนนั้นมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เหรือ ในขณะที่อิเซก็กำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้น เขาเองก็ได้มาถึงพื้นที่ที่สหายของเขาเหล่าสายเวทมนต์ก็กำลังฝึกฝนกันอยู่ และจริงๆแล้วสถานที่แห่งนี้มันก็กว้างมาก เพราะมีที่ว่างที่ไร้ซึ่งหนทาง ไม่ว่าพวกเขาจะก้าวต่อไปยังข้างหน้ามากแค่ไหน สิ่งเดียวที่อยู่ในที่นี้ก็คือแสง ซึ่งอยู่เหนือศีรษะของพวกเขาขึ้นไป สถานที่ฝึกซ้อมใต้ดินนี้มันกว้างใหญ่กว่าโตเกียวโดมสักกี่เท่ากันนะ ในขณะที่อิเซกำลังเดินไปอยู่นั้นเขาก็ได้สังเกตเห็นลอร์ดไวเซและเลอเฟที่กำลังยืนอยู่บนวงแหวนเวทมนต์ที่กำลังส่องแสงและกำลังพูดคุยกันอยู่ด้วย คนที่นั่งไขว่ห้างในขณะที่จดจ่อก็คือโคเนโกะจังและแกสเปอร์ โคเนโกะจังก็กำลังนั่งโอบกอดโทกิอยู่อย่างเงียบๆ โคโรกะก็กำลังเฝ้าดูเธออยู่ เลอเฟและโคโรกะก็กำลังช่วยเหลือและฝึกฝนให้กับพวกอิเซ จากระยะไกลแล้วพลังปีศาจสีแดงเข้มและสายฟ้าหมุนวนอย่างรุนแรง อาเคโนะและลีอาร์ตก็กำลังฝึกฝนพลังปีศาจและพลังเวทมนต์กันอยู่ตรงนั้น และดูเหมือนว่าอาเชียก็กำลังพูดคุยเล่นอยู่กับออฟฟิศและลัสเซ เหตุผลที่เลเบลไม่ได้อยู่ที่นี่ ก็เพราะว่าเธอก็อาศัยอยู่ในบ้านของเฮียวโดเพียงลำพัง และกำลังดำเนินการคัดเลือกเอกสารสำหรับจอมเวทที่จะมาทำพันธสัญญากับอิเซ ในตอนนั้นเธอก็พูดออกมาว่าท่านอิเซไปฝึกเถอะค่ะ ฉันจะทำการค้นคว้าต่อไปเหมือนอย่างที่เคยทำ และด้วยเหตุนั้นอิเซก็มักจะถูกตัวของเลเวลส่งเขาไปฝึกอยู่เสมอ และจริงๆแล้วตอนที่อิเซรู้สึกขอบคุณเธอมาก และอิเซก็รู้สึกแย่อยู่เหมือนกัน เขาก็ขอโทษที่เขาจะไร้ประโยชน์ แต่เขาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะให้ตนเองพึ่งพาตัวของเลเวล และส่วนของอาเชียก็ตระหนักดีว่ากลุ่มนักรบซึ่งประกอบไปด้วยอิเซ คิบะ เซโนเวีย และไอเรนาได้มาถึงที่แห่งนี้แล้วจึงได้รีบวิ่งเข้ามาหาทุกคน และเธอได้พูดออกมาว่า คุณอิเซทุกๆคนฝึกเสร็จแล้วเหรอคะ อาเชียได้ถามออกมาด้วยความสงสัย และอิเซก็ได้พูดกับเธอว่า ใช่แล้วการฝึกซ้อมสำหรับวันนี้พวกเราฝึกเสร็จแล้ว แล้วอาเชียมาทำอะไร เมื่ออิเซได้ถามออกไปออเฟก็ได้เข้ามาหาอิเซ ในขณะที่เธอได้วางลัสเซเอาไว้บนศีรษะของเธอ และได้กล่าวออกมาว่า ฉันได้เคยสอนอาเชียถึงวิธีการเข้าถึงสังคมกับมังกร เมื่อได้ฟังคำกล่าวของเทพเจ้ามังกร อิเซก็คิดในใจว่าเข้าสังคมกับมังกร ฉันเองก็รู้สึกสับสนอยู่เล็กน้อย อาเชียจึงได้ช่วยอธิบายให้กับอิเซได้ฟังอย่างละเอียด ก่อนหน้านี้อาจารย์อาซาเซลก็ได้บอกกับฉันว่า การทำข้อตกลงกับสัตว์อสูรและใช้เวทมนต์อัญเชิญอาจจะเหมาะกับฉัน ดังนั้นฉันจึงให้ออฟฟิศช่วยสอนวิธีการเข้าสังคมกับมังกรให้ฉันด้วย ในขณะที่ไอเรนาเดินไปลูบหัวของลัสเซที่อยู่บนตัวของออฟฟิศแล้วเธอได้พูดออกมาว่า แม้ว่าเธอจะบอกว่าเธอต้องการที่จะสร้างให้สัตว์อสูรเชื่อฟังเธอ แต่มันก็มีวิธีที่หลากหลาย เช่นข้อตกลงที่คุ้นเคย ซึ่งมันก็ทำให้พวกมันเป็นทาสของเธอ และข้อตกลงใช่สลับไม่ต้องใช้คาถา พอได้ฟังสาวๆกล่าวเช่นนั้นอิเซก็คิดในใจว่า ฉันก็ถูกบอกด้วยว่าหลังจากที่ได้ทำสัญญากับคู่ค้าแล้ว อิเซเขาคิดว่าระดับความซับซ้อนของการทำข้อตกลงนั้นมันก็แตกต่างกันออกไป และก็ขึ้นอยู่กับทักษะของผู้ฝึก และทำให้สัตว์อสูรเชื่อฟังพวกเราได้ และไม่ว่าพวกเขาจะเป็นคนที่ชอบ monster หรือไม่ ผู้ที่มีทักษะสูงจะเป็นคนที่ชอบสัตว์อสูร และสามารถทำสัญญากับสัตว์อสูรชนิดต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ยิ่งสัตว์อสูรที่มีพลังมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งแสวงหาข้อตกลงที่จะได้รับมากกว่าที่จะเป็นข้ารับใช้ของคนอื่น นอกจากนี้ก็ยังคงเกี่ยวข้องกับความเข้ากันได้ อิเซก็ได้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับข้ารับใช้กับสกิฟฟัตเนียซึ่งได้คุ้นเคยกับอิเซ และได้รับเมื่อ2-3วันก่อนโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรใดๆ มันไม่ได้ถามอิเซสำหรับราคาเฉพาะสำหรับเป็นค่ารับใช้ที่ต้องแลกเปลี่ยนกัน และการนำประโยชน์มาใช้ระหว่างการต่อสู้จริง และความสามารถของพวกเขา Family เหล่านี้อาจจะสร้างปัญหาให้กับเกมได้ และอาเชียได้พูดออกมาว่า ใช่ค่ะ ฉันก็ตกใจมากตอนที่ฉันได้เรียนรู้กับคุณอิเซเกี่ยวกับเกมนี้ และมันก็เป็นเรื่องของพวกพ้อง อิเซจึงได้พยักหน้าให้กับอาเชีย มันจะง่ายกว่าหรือว่าจะทำข้อตกลงกับคนคุ้นเคยที่แข็งแกร่ง และใช้มันต่อไปในระหว่างเกม นั่นคือสิ่งที่ฉันได้คิดก่อน ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลย ต้องบอกมันว่ามีข้อจำกัด อะไรบางอย่างโดยเฉพาะกับพวก monster ที่ทรงพลังมาก พวกมันก็อาจจะมาพร้อมกับข้อจำกัดระหว่างเกม พอได้ฟังเช่นนั้นแล้วคิบะเองก็ได้พยักหน้าให้กับคำถามของอิเซ หากว่าพวกเขาไม่จำกัดการใช้งานสัตว์อสูร ทั้งสองฝ่ายก็จะมีแต่การต่อสู้ระหว่างเกมเท่านั้น เกมที่พวกเขาไม่ได้ยืนอยู่ในแนวหน้า และให้คนคุ้นเคยสัตว์อสูรของพวกเขาเข้าต่อสู้แทน ซึ่งมันก็กลายเป็นการต่อสู้ที่ง่าย ระหว่างสัตว์อสูรที่มากกว่าการต่อสู้ระหว่างข้ารับใช้ คีบะเขาก็พูดถูกมาก หากว่าการใช้สัตว์อสูรไม่มีข้อจำกัด พวกเขาก็จะสามารถเรียกพวกมันออกมาได้ และเข้าโจมตีคู่ต่อสู้เพียงแค่ออกคำสั่ง และคีบะก็ยังคงพูดต่อไป นั่นมันก็เป็นสาเหตุว่าทำไม สัตว์อสูรที่มีประโยชน์เพียงอย่างเดียว จึงสามารถใช้ในระหว่างเกม แน่นอนว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างสำหรับมัน มันก็ขึ้นอยู่กับกฎ ไม่ใช่ว่าคุณไม่สามารถใช้สัตว์อสูรที่ทรงพลังได้ เว้นแต่ว่าจะมีข้อจำกัดในการใช้งาน และคุณเองก็สามารถพูดได้ว่ามันอาจจะง่ายกว่าที่จะใช้พวกมันอย่างเต็มที่ โดยที่ทำให้พวกเขาเป็นทาสของนาย และนายก็ยังคงสามารถใช้งานพวกชิ้นส่วนเพื่อเพิ่มเติมความสามารถได้ นอกจากนี้ก็ยังคงมีความจริงที่ว่าความสำคัญของสัตว์อสูรได้เพิ่มขึ้นในทันทีเลย นับตั้งแต่เกมและชิ้นส่วนปีศาจได้ถูกสร้างขึ้นมา และด้วยเหตุนี้จึงมีการสร้างอาชีพในฐานะผู้ฝึกสอนที่เรียกว่าผู้ฝึกสอนสัตว์อสูร พออิเซเขาได้ฟังคีบะกล่าวเช่นนั้น เขาจึงได้คิดในใจว่า ปีศาจที่มี monster เป็นทาสรับใช้ของพวกเขานั้น แทนที่จะเป็นสัตว์อสูรจะต้องคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์มากกว่าด้วยวิธีนั้น และแทนที่จะใช้สัตว์อสูรที่ทรงพลังอย่างที่ทำสัญญา พวกมันก็ทำให้พวกเขาได้กลายเป็นข้ารับใช้ เพื่อเพิ่มความสามารถและสั่งการพวกอสูร แม้ว่าจะมีผู้ที่คิดว่าจะใช้พวกสัตว์อสูรอย่างง่ายกว่านี้ และต่อรองราคามากขึ้น บางทีการสร้างสัตว์อสูรที่หายากและทรงพลัง เป็นข้ารับใช้ของปีศาจชั้นสูงจะดีกว่า ความสัมพันธ์แบบได้รับและให้ หมายความว่าสามารถเพิกถอนหากว่าไม่มีประโยชน์ใดๆเกิดขึ้น และสำหรับสัตว์อสูรในข้อตกลง แม้ว่าแต่ละคนจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน และจะมีความแตกต่างในทางความคิดของแต่ละคน ดูเหมือนว่ามีบางครั้งที่สัตว์อสูรได้เข้าหากับพวกเขาโดยการเป็นส่วนตัว เพื่อเป็นข้ารับใช้เพื่อเพิ่มเติมความสามารถของพวกเขา บางทีมันก็คงจะลำบากใจที่จะเลือกระหว่างสร้างสัตว์อสูรให้มาเป็นข้ารับใช้ของตัวฉันในถ้าฉันจะต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์นั้น เช่นเดียวกัน อาเชียก็ต้องทำข้อตกลงกับสัตว์อสูรจำนวนมาก เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับพลังของเธอในการเรียก ดังนั้นตัวเธอจึงได้ค้นหาทิศทางของตนเองที่จะแข็งแกร่งขึ้นมา ในระหว่างที่อิเซก็กำลังคิดอยู่นั้นเซนาเวียได้พูดออกมาว่าอัญเชิญอสูรที่ทรงพลัง หรือเวทมนต์อัญเชิญ ระหว่างที่คุณเรียกเล็งเป้าหมายให้สูงขึ้น หรือแม้กระทั่งการเปรียบเทียบเวทมนต์รูปแบบอื่นๆในสายการต่อสู้อื่นๆด้วย มันคือโลกที่ความสามารถของคุณคือทุกสิ่ง และมีผู้ใช้ที่มีประสบการณ์เพียงไม่กี่คนในแผนกนี้ แต่ว่าเซนาเวียก็ยังพูดไม่จบ อิเซได้พูดออกมาว่า เธอพูดถูกอาจารย์อาซาเซลก็กำลังจะบอกอาเชียว่าอาจจะมีพรสวรรค์อยู่บ้าง ในขณะที่พูดแบบนั้นอิเซก็มองไปทางลัสเซและออฟฟิศอาเชียได้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับข้ารับใช้กับมังกรสไตร์แม้ว่ามันจะเป็นลูกมังกรตัวเล็กก็ตาม ซึ่งก็กล่าวกันว่ามันก็หายากมากที่จะทำสัญญากับมันด้วย ไม่สำหรับอาเชียแล้วมันก็อาจจะเป็นแค่ข้อตกลงในฐานะเพื่อนก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยพวกมันก็ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์แบบการให้และการได้รับ มันเป็นสัญญาที่เกิดขึ้นมาด้วยความผูกพัน และนี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์อาซาเซลได้บอกเอาไว้ และต่อมาอาเชียก็ได้พูดออกมาว่า ฉันได้ถามคุณลอตไวเซ่เกี่ยวกับเวทมนต์อัญเชิญแล้ว แต่ฉันก็ยังไม่ได้แสดงผลลัพธ์ที่น่าทึ่งเลย อาเชียก็ดูราวกับว่าเธอเองก็รู้สึกแย่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้วอิเซก็พูดออกมาว่า ไม่ เธอจะต้องเริ่มต้นจากที่นี่ เดี๋ยวก่อนลอตไวเซ่ซังก็สามารถใช้เวทมนต์อัญเชิญได้ด้วยเหรอ เมื่ออิเซได้เกิดความสงสัยเขาจึงได้ถามออกมา เธอจึงได้เดินเข้ามาหาอิเซราวกับว่าพูดคุยกับเลอเฟียเสร็จสิ้นแล้ว เกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์ และเธอได้พูดออกมาว่าฉันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แต่ว่าอย่างน้อยฉันเองก็กำลังสอนทฤษฎีพื้นฐาน ที่เกี่ยวกับเบื้องหลังให้กับเธออยู่ หลังจากที่ได้ฟังคำตอบแล้วอิเซก็คิดในใจว่าอ๋อตรงนั้นน่ะเหรอที่ข้าจากสาวอัจฉริยะจากนอร์ทอิเซก็คิดว่าจะไม่มีปัญหาใดๆถ้าหากว่าลอร์ดไวเซ่ซังและออฟีสอยู่กับอาเชียด้วยเมื่ออิเซได้มองไปรอบๆบริเวณนั้นเขาก็ได้พบกับคุโรกะที่กำลังทำให้โคเนโกะจังและแกตเปอร์ได้นั่งลงในขณะที่กำลังแกว่งขาอยู่ไกลจากพวกเขาอยู่เล็กน้อยแล้วโบกมือเธอมาทางอิเซ และหลังจากนั้นอิเซจึงได้ชี้นิ้วมาที่ตนเองและคุโรกะจึงได้พยักหน้าในขณะที่อิเซก็กำลังจะเดินไปหาคุโรกะหลังจากที่เขาได้บอกกับทุกคนว่าแล้วอิเซก็ได้ออกจากการสนทนากับคนอื่นๆเมื่อเดินไปถึงแล้วอิเซได้พูดออกมาว่ามันคืออะไร เขาได้ถามคุโรกะในขณะที่ก้าวเข้าไปในสถานที่ที่ทุกคนนั่งสมาธิคุโรกะจึงได้มีรอยยิ้มที่กว้างขึ้นบนใบหน้าของเธอ เธอได้พูดออกมาว่าฮ่าฮ่าตอนนี้ฉันให้ชิโร่เนะและเกียร์คุงทำจิตใจของพวกเขาให้ว่างเปล่าเหตุที่ไม่เพียงแค่ชิโร่เนะจังเท่านั้นแต่ว่าแกตเปอร์ก็ทำเช่นเดียวกันก็เพราะว่าเขาสามารถพบกับพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวของเขาได้คล้ายกับตอนที่อิเซได้ส่งความคิดของตนเองลงเข้าไปในอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ของเขา แม้ว่ามันจะดูเหมือนกับว่าไม่มีความคืบหน้าใดๆ โคเนโกะจังก็กำลังพยายามเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติซึ่งมันเป็นพื้นฐานของวิชาเซนจูสึโดยการทำให้ความคิดของเธอนั้นว่างเปล่าและยิ่งไปกว่านั้นยายเหมียวตัวร้ายตัวนี้ก็ยังคงเรียกแกตเปอร์ว่าเกียร์คุงส่วนอิเซก็เรียกแกตเปอร์ว่าเกียร์สุเกะอยู่เหมือนกันและต่อมาคุโรกะได้พูดออกมาว่าช่วยฉันด้วยอิเซคุงเมื่อได้ฟังคำพูดของคุโรกะแล้วอิเซก็คิดในใจว่า แม้ว่าเธอจะบอกฉันว่าฉันควรจะทำอย่างไรและเมื่ออิเซได้เอียงศีรษะให้กับคำพูดของคุโรกะเธอจึงได้จับมือของอิเซ และในตอนนั้นมือของอิเซก็กำลังจมเข้าไปในสู่ออป้าของเธอนมของเธอซึ่งมองเห็นได้ชัดจากช่องว่างของชุดกิโมโนตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วมือของอิเซก็มีความสุขด้วยความนุ่มนิ่มสุดขีดด้วยความรู้สึกนี้และปริมาณของเนื้อหนังในตัวของเธอทรงอกนี้เมื่อเปรียบเทียบกับชิ้นส่วนอื่นๆที่ดีของลีอาร์ตและอาเคโนะซังแล้วมันก็เด้งดึงและนุ่มและสัมผัสที่นุ่มนวลอิเซเขาก็รู้สึกดีใจมากที่เขาได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ของพี่สาวคนนี้แต่ว่าบางทีเธอก็อาจจะสัมผัสได้ถึงทัศนคตินี้ดังนั้นโคเนโกะจังจึงได้ลืมตาตื่นขึ้นมาและทำหน้าบึ้ง เธอได้พูดออกมาว่าท่านพี่กรุณาหลบถอยออกไปจากรุ่นพี่อิเซ ถ้ารุ่นพี่อิเซได้สัมผัสผิวหนังของท่านพี่ก่อนที่ร่างกายจะโตโคเนโกะจังก็ทำท่าหึงหวงคุณแมวพี่สาวจึงได้เข้ามาลูบหัวโคเนโกะจังในระหว่างที่โต้เถียงกับเธอใช่เธอล้มเหลวเธอก็สามารถพูดได้ว่าเธอยังเป็นมือสมัครเล่นตั้งแต่ที่หยุดการฝึกและได้รบกวนสมาธิของเธอด้วยสิ่งนี้ใช่ไหมชิโรเนะไม่รู้ว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดแก้ตัวหรือว่าเป็นความจริงชิโรเนะจึงได้ตอบออกมาว่า ค่ะหลังจากที่คุโรกะได้เตือนเธอแล้วดูเหมือนว่าโคเนโกะจังจะบ่นอะไรพี่สาวไม่ได้ดูเหมือนว่าเธอจะเสียใจแต่เธอเองก็สั่นศีรษะเพื่อให้ศีรษะของเธอนั้นตั้งตรงและนั่งสมาธิอีกครั้งในทางกลับกันเอเปอร์ไม่ได้ทำลายท่าทีท่านั่งสมาธิของเขาแม้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในตอนนี้เด็กผู้ชายคนนี้ก็กำลังแสดงด้านที่ยอดเยี่ยมของเขาออกมาในสถานการณ์แปลกๆดูเหมือนว่าเกตเปอร์จะได้เปรียบโคเนโกะจังในเรื่องการตั้งสมาธิในวันนี้แต่คุณพี่สาวคุโรกะก็แน่นอนว่ามันดีและผ่านไป30นาทีทุกคนเองก็ได้เสร็จสิ้นการฝึกซ้อมสำหรับวันนี้และได้มารวมตัวกันณที่แห่งนี้ และคนที่ยังไม่ได้มาก็คือเลอาร์ตกับอาเคโนะซังดูเหมือนว่าพวกเขาก็กำลังฝึกฝนโดยที่ใช้พลังปีศาจและเวทมนต์อยู่ห่างออกไปจากที่นี่ในตอนนั้นทั้งสองคนได้พูดออกมาว่าฉันขอโทษนะฉันสนใจอาเคโนะมากกว่าที่ฉันได้คาดเอาไว้ในวันนี้พอได้ฟังเช่นนั้นอาเคโนะก็ตอบออกมาว่าฮือฮือท่านประธานก็รุนแรงกว่าปกติไม่นานนักทั้งสองคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาดูเหมือนว่าพวกพี่สาวทั้งสองคนจะฝึกซ้อมจะค่อนข้างมากดังนั้นพวกเธอทั้งคู่จึงได้สวมเสื้อผ้าสำหรับการซ้อมและมองเห็นผิวหนังของพวกเธอได้หลังจากได้เห็นเช่นนั้นอิเซก็คิดในใจว่าหน้าอกและท่อนล่างของลีอาร์และอาเคโนะซังนั้นมันยอดเยี่ยมมากจากนั้นอิเซจะได้กลืนน้ำลายเมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่ณเบื้องหน้าของตนเองและกำลังเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆมันมีรูปทรงกลมและขนาดมหึมาที่ลอยอยู่เหนือลีอาร์ตมีรัศมีสีแดงเข้มและสีดำกำลังจะลุกลามภายในทรงกลม แม้แต่อิเซเองก็บอกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่อัดแน่นไปด้วยพลังปีศาจอย่างที่คาดไม่ถึงอิเซจึงได้ถามทั้งสองคนในขณะที่ชี้ไปที่รูปทรงกลม นั่นคือสิ่งที่กดดันมาตั้งแต่ก่อนในขณะที่อิเซก็กำลังพูดอะไรอยู่นั้นอาเคโนะซังได้พูดออกมาว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวที่พิเศษเป็นท่าใหม่ของประธานอย่างที่ฉันได้คิดเอาไว้เธอก็บอกได้ไหม ว่าแล้วเซนาเวียก็ได้พยักหน้าให้กับคำพูดของอาเคโนะซังในขณะที่มีเหงื่อไหลออกมาจากแก้มของเธอ ใช่มันค่อนข้างที่จะอันตรายใช่ไหมและมันก็เป็นหนึ่งในการโจมตีด้วยพลังของอสูรปีศาจที่คุณไม่ต้องการที่จะถูกโจมตี บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่อัดแน่นไปด้วยพลังแห่งการทำลายล้างเท่านั้น เป็นสิ่งที่เธอใช้เสริมพลังแห่งการทำลายล้างใช่ไหมไม่เพราะว่าพวกเราก็กำลังพูดถึงลีอาร์ตนั่นมันไม่ใช่สิ่งเดียวเท่านั้นยกเว้นในกรณีที่ใช้สำหรับการยิงเท่านั้นการโจมตีด้วยพลังปีศาจที่ใหญ่โตขนาดนั้นมันจะสามารถหลบเลี่ยงได้อย่างง่ายดายและดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แค่พลังหลักลีอาร์ตจึงได้พูดขึ้นมาในขณะที่คนอื่นๆก็สงสัยคลื่นพลังทรงกลมสีแดงเข้มนี้มันได้กลายเป็นสิ่งต้องห้าม สำหรับเกมนี้อย่างแน่นอน และฉันเองก็ไร้เดียงสาเกินไปจนถึงตอนนี้ ท้ายที่สุดแล้วฉันเองก็กำลังคิดถึงการโจมตีที่สามารถใช้กับเกมได้ แต่ว่าหลังจากที่ได้รับการโจมตีจากผู้ก่อการร้าย และพ่ายแพ้เพียงแค่ครั้งเดียว ฉันก็ได้เปลี่ยนมุมมองของฉัน และสิ่งที่ฉันต้องการในการต่อสู้ที่แท้จริงก็คือ พลังแห่งการทำลายล้างศัตรูให้ได้หมดสิ้น พอได้ฟังเช่นนั้นแล้วอิเซก็พูดออกมาว่างั้นก็หมายความว่าอิเซก็ยังคงพูดไม่จบคีบะจึงได้พูดตามอิเซ มันต้องหมายความว่า มันมีเพียงพลังที่แม้แต่ระบบของเกมที่จัดอันดับก็จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทุกคนเองจึงได้แสดงท่าทีหวาดกลัวด้วยท่าพิเศษใหม่ของลีอาร์ตซึ่งเต็มไปด้วยพลังแห่งการทำลายล้างที่ลึกลับลีอาร์ตเองก็เป็นสายแม่มด แต่เธอเองก็ใกล้ชิดกับประเภททรงพลังที่มากกว่าพี่ชายของเธอ ซึ่งเป็นจอมมาสเตอร์สเต็กและก็เป็นสายพ่อมดเช่นกัน แต่เนื่องจากพวกเขาเองก็ใกล้ชิดกับสายเทคนิคมากขึ้น จึงได้มีความแตกต่างระหว่างพลังแห่งการทำลายล้าง และแม้ว่าจะเป็นพี่น้องกันก็ตาม แต่อย่างน่าเสียดายที่ดูเหมือนว่าลีอาร์ตจะไม่มีพรสวรรค์ถึงระดับสูง อย่างกับท่านจอมมาสเตอร์สเต็กในแผนกเทคนิค แต่ว่าพวกเขาก็บอกว่ามันจะแตกต่างออกไปหากว่าเธอก็กำลังมองหาพลังเพิ่มเติมสำหรับพลังแห่งการทำลายล้างของเธอ และอิเซก็ได้เข้าใจแล้วมันหมายความว่าเธอก็กำลังจะเพิ่มพลังแห่งการทำลายล้างของมัน พลังงานอันทรงพลังที่อิเซรู้สึกได้จากลูกบอลทรงกลมนั้นก็อธิบายได้แล้ว และหลังจากนั้นสักพักลีอาร์และอาเคโนะซัง ได้ซ่อมแซมเสื้อผ้าของพวกเธอให้กลับมาอยู่ในสภาพปกติ โดยใช้พลังปีศาจและพวกเธอเองก็มีรอยยิ้มขึ้นมา และได้กล่าวออกมาว่าเอาล่ะกลับบ้านกันเถอะทุกคน ด้วยเหตุนี้การฝึกอบรมสำหรับทุกคนในวันนี้จึงได้สิ้นสุดลง พวกเขาจึงได้แข็งแกร่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันในวันนี้ เพื่อให้พวกเขาทุกคนสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ